สวัสดีค่ะ พี่มะเหมี่ยว TheBTS นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาทัวร์สาขาสระบุรีมาลองดูกันนะคะ ว่าสาขานี้มีอะไรกันบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นคอร์สการันตีค่ะ รับรองผล ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ เข้าดูที่เว็บไซต์ TheBTS ค่ะ หรือว่าสอบถามหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ถ้าหากว่ามา 2 คนขึ้นไปนะคะ เรามีส่วนลดให้ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ ตอนนี้เรามีตัวนี้ค่ะ เป็นรายชื่อน้องๆที่สอบติดโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรายชื่อน้องๆที่สอบติดโรงเรียนมหิดล ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ค่ะ เข้ามาดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มุมแรกค่ะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะมีที่นั่งไว้รับรองผู้ปกครองและน้องๆค่ะ เอาไว้นั่งรอเพื่อนๆไว้อ่านหนังสือตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะ มุมนี้ค่ะ จะเป็นห้องจีเนียสค่ะ มีไว้บริการน้องๆถึง 60 เครื่องนะคะ ด้านในค่ะดูบรรยากาศนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์ค่ะ เอาไว้ติดแจ้งข่าวสารนะคะสำหรับน้องๆมต้นและมปลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสอบเข้าโรงเรียนต่างๆ คอร์สสอบตรง คอร์สแอดมิชชั่นหรือว่าคอร์สอินเตอร์ค่ะ น้องๆสามารถมาดูได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าเคาน์เตอร์ที่พี่มะเหมี่ยวทำงานเองค่ะสำหรับน้องๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามเกี่ยวกับคอร์สเรียนหรือการแนะแนวการศึกษาต่างๆ มาหาพี่มะเหมี่ยวได้ที่นี่เลยค่ะ ห้างสุขอนันต์ปาร์คชั้น 3 โรงเรียนกวดวิชา TheBTS หรือโทร 084-700-7265 ถึง 66 พี่มะเหมี่ยว TheBTS ยินดีให้บริการค่ะ